นี่คือสคริปต์รีวิว เจ็ดร้อย คำ ไทย สำหรับ YouTube เรื่อง Cambodia Silently Buy Ship First Warship Quietly Deliver to the Port Without Any Sign from the Dock ไม่มีหัวข้อไม่มีหัวข้อย่อยใช้ภาคขึ้นคลิปข่าวทหารภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนได้ทันที ขีดขีดขีด เกิดความเคลื่อนไหวที่หลายคนไม่คาดคิด เมื่อกัมพูชาได้รับเรือรบลำแรกอย่างเงียบๆโดยไม่มีการประกาศไม่มีพิธีรับมอบไม่มีสัญญาณหรือธงแสดงที่ท่าเรือ โดยเรือรบลำนี้ถูกส่งตรงจากจีนมายังท่าเรือในจังหวัดพระศรีหนุ ผ่านการใช้เรือบรรทุกสินค้าสีเทาที่มีระบบยกเครนในตัวเพื่อทำการปล่อยเรือลงทะเลในเวลากลางคืน สร้างความประหลาดใจให้กับหน่วยข่าวกรองหลายประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะไทยและเวียดนามที่ต้องจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า เรือรบลำนี้เป็นเรือตรวจการชายฝั่งติดอาวุธ ขนาดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ความเร็วสูงกว่า ยี่สิบห้า นอตติดปืนกลอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ระบบเรดาร์ตรวจการรอบทิศทางและคาดว่าอาจรองรับการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะสั้นได้ในอนาคต หากมีการดัดแปลงเพิ่มเติมรายงานระบุว่ากัมพูชาได้ลงนามจัดซื้อเรือรบลำนี้จากจีนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคง โดยมีจีนเป็นผู้ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อสนับสนุนโครงการจัดหาเรือรบและการพัฒนาท่าเรือทหารที่จังหวัดพระศรีหนุ การจัดส่งเรือรบลำนี้เกิดขึ้นพร้อมกับโครงการพัฒนาท่าเรือเชิงลึกของกัมพูชาที่หลายฝ่ายกังวลว่าอาจถูกใช้เป็นฐานทัพเรือจีนในอนาคต ภายใต้ข้อตกลงลับที่อนุญาตให้จีนใช้ท่าเรือเพื่อเติมเสบียงและเชื้อเพลิงเรือรบของตนได้ในบางโอกาส ซึ่งสหรัฐและชาติพันธมิตรได้แสดงความกังวลต่อเรื่องนี้เพราะอาจกลายเป็นการขยายอิทธิพลทางทหารของจีนในภูมิภาคอาเซียน สิ่งที่น่าสนใจคือการรับมอบเรือรบครั้งนี้ไม่มีการประกาศต่อสาธารณะ ไม่มีการถ่ายทอดสดไม่มีสื่อกัมพูชาเข้าร่วมทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่ากัมพูชาต้องการหลีกเลี่ยงแรงกดดันทางการทูตจากประเทศเพื่อนบ้านและชาติตะวันตก โดยเฉพาะไทยเวียดนามและสหรัฐที่มีความกังวลต่อความเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชาในช่วงหลัง ทั้งยังเกิดขึ้นในช่วงที่ภูมิภาคอาเซียนกำลังมีความตึงเครียดจากความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ สำหรับกัมพูชาการได้เรือรบลำนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวนชายฝั่ง ป้องกันการลักลอบประมงผิดกฎหมาย และควบคุมพื้นที่ทางทะเลโดยเฉพาะในเขตน่านน้ำทับซ้อนบางส่วนกับเวียดนาม ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีความตึงเครียดระหว่างเรือประมงเวียดนามกับเรือของกัมพูชา การมีเรือรบติดอาวุธจะช่วยให้กัมพูชาสามารถบังคับใช้กฎหมายทางทะเลได้เด็ดขาดมากขึ้นในมุมมองของรัฐบาลกัมพูชา อย่างไรก็ตามการรับเรือรบจากจีนทำให้เกิดความกังวลในไทย เนื่องจากไทยเองมีพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชาบางส่วน รวมถึงความขัดแย้งเรื่องพื้นที่พลังงานในอ่าวไทย หากกัมพูชาเพิ่มกำลังทางทะเลโดยไม่ได้ประกาศและไม่มีความโปร่งใส อาจสร้างความเข้าใจผิดและเกิดความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นในอนาคต กองทัพเรือไทยจึงต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพื่อรักษาสมดุลในภูมิภาค ในมุมของจีนการส่งเรือรบให้กัมพูชาแม้จะเป็นเพียงเรือขนาดเล็ก แต่ถือเป็นการแสดงบทบาทและอิทธิพลในอาเซียน โดยจีนสามารถสร้างพันธมิตรใหม่ในภูมิภาค คานอำนาจกับสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก โดยการให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธที่มีต้นทุนต่ำแต่สร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้ทันที การส่งมอบเรือรบลำนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของกัมพูชาที่ต้องการพึ่งพาจีนเพื่อพัฒนากองทัพและสร้างความเชื่อมั่นในการควบคุมพื้นที่ทะเล ขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับชาติอาเซียนโดยไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่กลับทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องจับตาและเฝ้าระวังมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้การรับเรือรบลำแรกของกัมพูชากลายเป็นเรื่องใหญ่ในด้านความมั่นคงของภูมิภาค แม้ไม่มีเสียงไม่มีภาพไม่มีพิธีแต่ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์กำลังเกิดขึ้นจริงในภูมิภาคอาเซียนที่กำลังเปราะบางจากการขยายอิทธิพลของมหาอำนาจและความไม่แน่นอนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในเวลานี้ ขีดขีดขีด หากต้องการสคริปต์สั้น หกสิบ วินาทีสำหรับช็อต TikTok หรือประโยคเรียกคนกดติดตามปิดคลิปแจ้งได้ทันทีเพื่อช่วยต่อยอดสร้างคลิปข่าวภูมิรัฐศาสตร์ทหารอาเซียนบนช่องของคุณให้ต่อเนื่องและดึงผู้ติดตามเพิ่มอย่างเป็นระบบ